สวัสดีจ้าพวกเธอวันนี้ฉันก็จะพาพวกเธอไปคาเฟ่อีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะมาแบบเป็นลุคแบบน่ารักน่ารักชิลๆใส่เสื้อยืด เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปคาเฟ่ไหนดี แต่ว่าเป็นคาเฟ่ที่แบบอยู่ใกล้บ้านฉัน และฉันก็เลือกแล้วว่าที่เนี้ยสวยจึงถ่ายรูปสวยแน่นอน เดี๋ยวไปดูกันว่าแบบ จะถูกตาต้องใจทุกคนไหม นี่นะคะทุกคนเราก็มาถึงแล้ว อุ้ยสวยมาก กระโปรงฉันสั้นมากนะจ๊ะวันนี้นะ อร่อยอ่ะ เนี่ยคือแบบอร่อยมาก ก็จะมีโซนข้างนอกแบบนี้ ชูดู
บ่ว่าใหญ่ว่าน้อยเฮาคือผู้สืบสานเอาหมอลำขับขานผ้าฟ้อนผ้ามวนโอยนั่นนานั่นนาพอเข้าแล้วสิพาซึ่งผ้ายาวผ้ายาวผ้ายาวข้าโตเศร้าหรือว่าข้าโตรอยโตรอยกะมวนได้ดังกันอย่าเว้านี่หรืออย่าเว้านั่นให้หักแก่นกันเด้อบ่ว่าฉันบ่ว่าเธอวงการเดียวกันอย่าสิพากันเว้าไปแล้วเจ้ามีผิดมีพลาดนักปราชญ์มารอบดูกันยังพอบอนเสริม
นี่นะพวกเธอ ตอนนี้ฉันก็ ตอนนี้ฉันก็อยู่ที่วัด ที่ศาลเจ้าเนาะ วันนี้ก็มาหาทำคอนเทนต์ตรุษจีนนะคะ วันนี้เอาฟิตก็แบบ อืม อะไรอย่างเงี้ย
แม่ขาอยากกลับกรุงเทพคิดถึงเพื่อนๆที่มหาลัยหนูเบื่อบ้านนอกคอกนาหยัดแยงปลาร้าและกลิ่นโคลนสาบควายดาวเบื่อชีวิต country อยากไปอยู่ city เป็นดาวมหาลัยอย่างหนูมันต้องอยู่กรุงเทพถึงจะตรงคอนเซ็ปต์ที่ดาวตั้งไว้อะ
มึงสิไปตายใส่กระไปโลดไอ้ไป